ไทยพ่าย 1-4 อุซเบกิสถาน แมตช์ training ก็เป็นข่าวล่าสุดของทีมชาติไทยกับ training match เกมล่าสุดกับทีมชาติอุซเบกิสถานในค่ำคืนที่ผ่านมา เกมก่อนหน้านั้นเป็นทีมชาติไทย 1 ชุดอุ่นเครื่องกับทีมชาติโอมาน ทีมชาติไทยแพ้ไปด้วยสกอร์ 0-1 เกมนั้นเล่นกันที่ 2 ควอเตอร์ ส่วนเกมต่อมานั้นเป็นทีมชาติไทยอุ่นเครื่องกับทีมชาติทาจิกิสถาน ผลสกอร์รวมนั้นเป็นทีมชาติไทยเสมอไป 2-2 และค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นทีมชาติไทยอุ่นเครื่อง เกมนี้อุ่นเครื่องกับทีมชาติ อุซเบกิสถานทำการแข่งขัน 3 ควอเตอร์ รวมทั้งสิ้นทีมชาติไทยอุ่นเครื่องแบ่งแล้วเป็น 3 เกม 5 ควอเตอร์และ 90 นาทีเต็ม ผลการอุ่นเครื่องเมื่อคืนนี้กับทีมชาติอุซเบกิสถานเป็นทีมชาติไทยพ่ายไปด้วยสกอร์รวม 1-4 แต่ส่วนเรื่องของรายละเอียดหรือ detail ของเกมนั้นมีดังนี้ เริ่มเกมนั้นทีมชาติไทยก็จัดตัวผู้เล่นลงไปในควอเตอร์ที่ 1 ผลการแข่งขันในควอเตอร์แรกนั้นช่วง 30 นาทียังเป็น 0-0 เกมเดินทางมาถึงควอเตอร์ที่ 2 ช่วงท้ายในนาทีที่ 60 เป็นทีมชาติไทยขึ้นนำก่อนด้วยสกอร์ 1-0 โดยแต่ละควอเตอร์นั้นกุนซืออย่างอากิระนิชิโนะก็มีการเปลี่ยนแปลงนักเตะตลอดเวลา เข้าสู่ช่วงควอเตอร์ที่ 3 ในนาทีที่ 65 ทีมชาติอุซเบกิสถาน ยิงตีเสมอมาเป็น 1-1 ต่อมาในนาทีที่ 70 ก็ยังเป็นทีมชาติอุซเบกิสถาน ยิงเพิ่มสกอร์เป็น 2-1 และอีก 3 นาทีต่อมาทีมชาติอุซเบกิสถานก็ยิงหนีห่างทีมชาติไทยไปด้วยสกอร์ 3-1 และในนาทีที่ 90 ทีมชาติอุซเบกิสถานก็ยิงปิดเกมทำให้สกอร์นั้นทิ้งห่างไป 4-1 จบ 90 นาทีในเกม Training Match 3 ควอเตอร์ทีมชาติอุซเบกิสถานชนะทีมชาติไทยไปด้วยสกอร์ รวม 4-1 ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแมตช์อุ่นเครื่องทั้ง 3 เกมนะครับ ส่วนกุนซืออากิระนิชิโนะก็คงจะได้เรื่องของการบรรจุผู้เล่น การคัดเลือกผู้เล่น และการทดลองในเรื่องของระบบเรื่องของแท็กติก ส่วนเรื่องความฟิตนั้นก็ต้องมาลุ้นดูว่าความฟิตมันจะเพียงพอไหมสำหรับการฝึกซ้อม 13 วัน รวมแมตช์อุ่นเครื่องอีก 3 เกม พวกเราก็มาดูกันว่านะครับ เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะ ความเข้าใจเกม ความเข้าใจเทคนิค รวมถึงการสะสมพลังงานสู่เกมการแข่งขันแมตช์แรกกับทีมชาติอินโดนีเซียนั้นจะเพียงพอหรือไม่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทัพช้างศึก และทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ